ตอนเช้าครับ ปีโป้มาแล้วครับ อ้าว มาตีลังกาแต่เช้าสิลูก ไป ไป ไปไสเบิดมื้อนี่ ฮะ รับแดด รับแดด รับแสงแดด พุ้นล่ะ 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 ไปละ อากาศแดดแต่เช้าเฮามื้อนี่ ลุยจักหน่อย ฮ่าฮ่า โนนดินทรายคือเก่าล่ะครับ พุ้นล่ะ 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 เอ้ย พุ้นล่ะ คุณชาย พุ้นล่ะ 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 เอ้ย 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 มาพี้ลูก มาพี้ เลยก็ไอ้กี้ อ่ะ ไอ้หมีไปไสล่ะ ไอ้หมีกับไอ้หมูไปไส หมี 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 อะไร เอ้ย ไงง่องเลย สองพี่น้องเขาอะ หนาวติล่ะ มื้อนี้ เช้านี้รู้สึกว่าสิเย็นๆ เด้พี่น้อง เช้านี้ทรงเย็นๆ ไหม แต่ว่าเป็นจั่งใดบุ อากาศก็ได้ กลับมาเย็นอีกแล้วมื้อนี้ ไอ้กี้บ่เข้าไปเลยลูก ไปหามันไก่เพิ่นเด้ข้างใน มา มา กี้มา ออกมาพี้ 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 บ่ต้องเข้าไปในบ้านเพิ่น มันไก่เพิ่นหลาย เพื่อนล่ะ เพื่อนล่ะ อ่ะ ลุกขึ้น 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 เอื้อ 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 เอื้อล่ะ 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 <laughs> ออกกำลังกายอาบแดด <laughs> กำลังย่างได้เต็มที่ มาพี้ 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 พี้ กองเฟียงพี้มา เฮือล่ะ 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 เอาอะ ว่าสิได้กองเฟียงอีกติ หนาวบ่ปีโป้ ฮะ เช้านี้คือเป็นเย็นๆ แต่เช้ามื้อนี้แหม แดดออกยังเย็นเสยอยู่ ไอ้กี้นอนที่หยังกี้ ฮะ ว่าล่ะ เอ้า เอาลุกขึ้นไหมลูก ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็วๆ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย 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 เฮ้ยล่ะ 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 ถืกใจหลาย เฮ้ยล่ะ เล่นกับอีพ่อติ เอ้า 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 โดดกระย่องกระย่องเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยล่ะ ไอ้กี้ลุกขึ้น ลุกขึ้น กี้เร็ว กี้ลุกขึ้น <laughs> อย่าวนติ อย่าวนติ อย่าเฮ็ดเป็นคนเมาติ ไอ้หมูมาแล้ว ไอ้หมูมาแล้ว หมูมาแล้ว ไอ้หมูมาไส โอ้ย หมูออกลอกเลย ไอ้หมูอะ ไปเล่นน้ำมาไสบุเพิ่น เมื่อกี้ละ ชายใหญ่ ชายใหญ่ ไปย่างกัน ย่าง ย่าง ย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ ฮะ ย่างไปเรื่อยๆ โอ้ย อย่าออกข้างติ อย่าออกข้างติ ย่างอะ สังเกตการณ์อีหยังครับ ฮะ สังเกตการณ์หยังครับ เพื่อล่ะ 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 บึกเลยเขาอะ อ้วนคักขนาดเลยช่วงเนี้ย เอ้ย ปีโป้อ้วนเป็นหมูเลยช่วงนี้ กินเก่งคักหลายอะ กินแล้วก็นอนน่ะ <laughs> เอ้า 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 อิหยังติดหลังปีโป้ มึงพอมึงเนาะ ทำท่าแสดงติหมูอะ อ่ะ ปีโป้ลุกขึ้นเร็ว บักหล่าลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น พุ้นล่ะ โอ้ย จะเฮ็ดท่าอิหยังบ่พุ้นล่ะ เอ้า อุ้ย ท่าอิหยังปีโป้ ฮะ อุ้ย ไอ้หมูมาแต่ไสไอ้หมูอะ ฮะ ไปเล่นไสมา หมองออกลอกเลย เอ้ย คักเนาะเพิ่น นึงดูพี่น้อง แต่ละลาย แต่ละลาย ลูกชาย หนาปึกเลย ไอ้จ้อยกับไอ้หมีไปทางไหนล่ะ อากาศเย็นแม่มื้อนี้ อากาศเย็นแม่ บักหล่าออกกำลังกาย จ้องอ้ายเฮ็ดหยัง ออกกำลังกายอาบแดด อาบแดดตอนเช้า เอ้า ล้มอีกแล้ว เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น หนาว พ่อก็หนาวคือกันล่ะ อากาศเย็นเช้านี้ แปลกๆ เอ้ย ท่าใดเนี่ยครับ ฮะ ท่าใดเนี่ย <laughs> เฮ้ยล่ะ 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 เอา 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 คุณชาย เอาอีกละ เอาอีกละ คุณชายมีแต่นอน เอา ลุกขึ้น ลุกขึ้นย่างดีกว่า เพราะว่า เฮ้ยล่ะ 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 อีพ่อสิออกไปสวนก่อน บักหล่าเล่นอยู่นี่ซะก่อนเด้อ พ่อสิออกไปเปิดน้ำอยู่สวนบักสีดาเฮา ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เอฟซีทุกๆ ท่าน กดไลค์กดติดตามน้องปีโป้ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ไอ้หมูกับไอ้กี้ ลูกชาย อาบแดด ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เอฟซีทุกๆ ท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ปีโป้